เอ้า ลืมโทรศัพท์ไว้ ไปไสละ ไปไสก็บ่มักเอาโทรศัพท์ไปนำ ถามหา หยิบอิหยัง กำอิหยังก็วาง ก็ลืม ก็ถามหา ตอนนั้นมันก็ลืมผัวมันตั่วหนิ ป๊าด มีแต่คนไปเก็บเห็ดแท้มื้อนี้ เห็ดกำลังออก พู้นน่ะ คนไปเก็บเห็ดกัน พู้นน่ะ มีแต่ผู้ไปเก็บเห็ด ป๊าด ทันหมู่บ่น้อเนาะ มีแต่คนเก็บเห็ดหลายมื้อนี้ เห็ดหลายคัก เห็ดคำหมาก เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกกำลังสิออก ป๊าด นั่นน่ะ เขาไปเก็บเห็ดกันน่ะ เออ เอ้า สิไปไสนี่
ไปชวนเจ้าไปเก็บเห็ด
ชวนผู้ใดไปเก็บเห็ด
เจ้า เบิ่งเพิ่นไป
แต่งตัวจั่งซี้เนี่ยนะเก็บเห็ด
เอาสิเป็นหยัง
โอ้ย
เดี๋ยวกระตาก่อน
ยุงก็เมี้ยนเท่านั้นแหล้ว
กูน่ะเบิ่งหมู่เพิ่นไปเพิ่นเพิ่นเห็ดละโงกออกบ่เด้
เออ หมู่เพิ่นไปก็คืออยู่ เจ้าไปมันบ่คือนะ ไปเก็บเห็ด
เป็นหยัง ปะ เดี๋ยวกระตาก่อน พาไปแหน่
เบิ่งสภาพสิไปเก็บเห็ด
เอ้า คนมันหมานน่ะใส่ชุดใดมันก็หมานคือเก่าล่ะ
มันสิ มันสิฮอดป่าเห็ดบ่บุ
เป็นหยัง
โอ้ สิบ่ได้ไป อั่น ให้น้ำเกลือซะก่อนซะติ
พอแล้วพอน้ำเกลือแล้ว
อืม
ไปบ่เนี่ย
บ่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 ไปดอก สภาพนี้
ไปจะเขา
หน้าบ่ให้เด้อเก็บเห็ด
โอ้นายเขาเอาหน้าแบบใดไปเก็บเห็ดอ่ะไม่ได้เอาหน้าแลกเอาอยู่ติ
หน้าจั่งซี้ไปหากินชาบูกินหมูกระทะไปซั้นแหล้ว สิไปเก็บเห็ดพะนะ
ก็อยากไปเที่ยวโคกเที่ยวป่าพาไปเนี่ย
อุอุกอั่งเดะ
ไปเนาะ
เอ้อ เที่ยวโคกเที่ยวป่าก็ย่างไปหลังบ้านพู้นเด้ มีแต่โคกแต่ป่าพู้น
แม่เบิ่งเบิ่งเพิ่นหาบเห็ดมาวุ่น
ไปสภาพนี้ก็งูเหลือมจับแดกหมดแหล้ว
ๆอุ๊ไปบ่เนี่ย
ไปไปบ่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 อยากบ่มีเรียก ไปโลด นี่สิได้
ไปจะขาวปะ
นี่สิได้พากันไปเก็บเห็ดสิได้ทันไป อั่น คลินิกอนามัยโรงบาลตั่ว
แบบเบิ่งเพิ่นเอาหามาดูล่ะ
ซื้อนำเพิ่นกินนั่นไปง่ายไป
บ่อยากไปเอง
ไอ้กุญแจก็อยู่หั้น ตะกร้าเสียมมีดอยู่หั้นล่ะไปหาเอาโลด เอาโทรศัพท์ไปนำไหมล่ะ ใส่กระเป๋าไว้ล่ะ ได้ห่างูเหลือมมันกิน สิได้โทรมาบอก
บ่ไปอีหลีติ
บ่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 มีเลียดบ่อยาก
อ่าเอ้ย พาไปในจะขาวนี่แหม่ไปคราวเดียว
สภาพนี้ไปงูเหลี่ยมกระแดกห้างบ่ได้เลย
เอามันสิเป็นหยังใส่ชุดใดไปเขาเขาบ่ได้ว่าเด้ล่ะ
ไปอ้อยยุ่งมาเลยนี่
แขนยาวเด้นี่ ไปเนาะ
ไปนอนนั่นนะ
ไปเนาะไปเอากระตาก่อนเด้อ
ไปนอนไปนอนไปนอนบ่คือบ่คือ
โอ้ย
เออ คันไปกินหมูกระทะชาบูอิหยังก็ไคแหน่
เบิ่งแหน่เพิ่นเอามาเพิ่นน่ะสิอยากไป
เอาไปก็สร้างเพิ่นตัวเพิ่นไปหาเห็ดเป็นเนาะจักฮู้จักเห็ดบ่บุ สิบ่เอาเห็ดตายเบี้ยมาสู่กันกินตายหมดเฮียนอีก
เอ้า เก็บมาแล้วก็แกงไปวัดตัวก่อน
เอาให้หลวงพ่อกินก่อนสิ
แกงไปวัดแล้วรอฟังเสียงกลองเพล
ไปวัดธรรมเนาะ
ถ้ามันดังตึมแล้วเฮาก็จังกินได้
เห็นบ่
ไปเนาะไปเอากระตาก่อนเด้อ
เออไปไป โอ้ คือบ่ดอกเก็บเห็ดก็ได้